สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับที่เรียนเรื่องอะตอมและสมบัติของธาตุเนาะ ในรายวิชาเคมีชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับนักเรียนครับจากการที่เราได้เรียนรู้ในเมื่อวานแล้วว่า รังสีแคโทดที่เซอร์วิลเลียมโคสนะครับประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบคือมีแผ่นโลหะที่ใช้ทำเป็นขั้วไฟฟ้าอยู่สองขั้วนะครับก็คือ มี แผ่นโลหะที่ต่อเข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่ เรียกว่าขั้วแคโทด แผ่นโลหะที่ต่อเข้ากับขั้วบวกของแบตเตอรี่เรียกว่าขั้ว แอโนดนะครับ ทีนี้ในหลอดแก้วนั้นก็ต้องมีแก๊สอยู่ปริมาณน้อยนะครับเพื่อมีความดันต่ำโดยมีการสูบแก๊สออกจนเกิดเป็นสุญญากาศ นะ <coughs> ครับ ทีนี้เมื่อเขาทำการปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไป ปรากฏว่ามีรังสีที่พุ่งจากขั้วแคโทดไปยังแอโนด นะครับ ที่ เซอร์วิลเลียม ครุกส์ก็ให้ ชื่อว่ารังสีแคโทดแต่เขายังไม่รู้สมบัติของมันนะครับ ทีนี้มีนักวิทยาศาสตร์ชาว เยอรมันอีกคนหนึ่งเขาเป็นนักฟิสิกส์ชื่อว่าเออร์เกน กอลสไตน์นะครับได้ดัดแปลงหลอดรังสีแคโทดแบบนี้ อ่าก็คือ ในหลอดรังสีแคโทดก็จะมีขั้ว โลหะอยู่สองขั้วเหมือนเดิมนะครับคือขั้วแคโทด ซึ่งต่อเข้ากับขั้วอ่าขั้วลบ ของแบตเตอรี่ และขั้ว แอโนด ที่ต่อเข้ากับขั้ว บวกของแบตเตอรี่ นะครับนอกจากนี้เขาก็ยังมีขั้ว ขั้วแคโทดอีกหนึ่งขั้วนะครับไว้ตรงนี้ โอเคส่วนตรงนี้คือขั้วแอโนดนะครับ โอเคแล้วก็ในหลอดแก้วนี้ก็มีแก๊สอยู่ปริมาณน้อยแล้วก็มีการ ใส่ เคลือบด้วยสารเรืองแสงคือสารซิงค์ ซัลไฟด์นะครับ ซึ่งสารนี้สามารถเรืองแสงเป็นสีเขียวได้ถ้ามีรังสีที่มีอนุภาคไปตกกระทบนะครับ ปรากฏว่าผลการทดลองที่เกิดขึ้นคือ เมื่อเขาทำการ ปล่อยกระแสไฟฟ้านะครับปล่อยกระแสไฟฟ้า จากแบตเตอรี่เนี่ยเข้าไปยัง หลอดรังสีแคโทด นะครับเกิดผลการทดลองก็คือ มีการเรืองแสงเกิดขึ้นนักเรียน การเรืองแสงเกิดขึ้นในหลอดทดลอง นะครับหลอดทดลอง อ่า มีการเรืองแสงเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ การเรืองแสงเกิดขึ้นได้แสดงว่ามีอนุภาคไปตกกระทบใช่ไหม อ่านั้นเราจึงบันทึกในข้อหนึ่งว่า มี แสง สว่าง นะครับเกิดขึ้น บน ฉากเรืองแสง ทั้งสองข้าง นะครับ ตรง กับ ตำแหน่งที่เจาะรู แสดงว่าอะไรแสดงว่า รังสีนั้น ถ้าตรงไหนไม่เจาะรูถ้าตรงไหนไม่เจาะรูรังสีนั้นก็จะพุ่งไปไม่ได้ใช่ไหม นะครับ ทีนี้ เกิดผลแบบนี้เราสรุปผลได้ว่าอย่างไรเราสรุปผลว่า มีรังสี นะครับ ที่ พุ่งจาก แคโทด ไปยัง แอโนด นะครับ ผ่านรูตรงกลาง โอเคนะ นี่คือผลการทดลองครั้งแรกของเขานะครับ ก็คืออย่างนี้นักเรียนก็คือ เดิมเนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่ารังสีแคโทดพุ่งจากขั้วแคโทดไปยัง แอโนด จากแคโทดไปยังแอโนดเราเรียกรังสีนี้ว่า รังสี แคโทด ถูกไหมครับ ขณะเดียวกัน ขณะเดียวกันมันก็ยังมีอีกรังสีหนึ่งที่พุ่งจากขั้ว แอโนดไปยังแคโทดแบบนี้ มีรังสีใหม่เกิดขึ้นเนี่ยรังสีใหม่เกิดขึ้นตรงนี้ รังสีใหม่เกิดขึ้น รังสีนี้เราให้ชื่อว่า เราให้ชื่อว่ารังสี บวก หรือ Canal Ray นะครับดังนั้นในข้อที่สองเราตอบได้ว่าอะไรครับ รังสีที่พบในการทดลองนี้ชื่อว่ารังสีอะไรเรียกว่ารังสี บวก นะครับภาษาอังกฤษคือ Canal Ray ต่อไปเราอยากรู้ว่ารังสีนี้นะครับมีสมบัติทางไฟฟ้าเป็นอย่างไรเราก็เลยทำการทดลองโดยนะครับโดยอาครูขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนนะ โดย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  ครูเพิ่มนะครับครูเพิ่ม สนามไฟฟ้าเข้าไปสนามไฟฟ้ามีสองขั้วเนาะคือขั้วบวกกับขั้ว ลบนะครับซึ่งต่อเข้ากับแบตเตอรี่ นะครับปรากฏว่า รังสีของเราเนี่ย รังสีของเรา เมื่อเดินทางผ่านสนามไฟฟ้า นะครับมัน เบี่ยงเบนคือเบี่ยงเบนแล้วมาตกกระทบ ที่ฉากด้านที่ใกล้ๆกับขั้วลบ ด้านที่ใกล้ๆกับขั้วลบแสดงว่าอะไรแสดงว่ารังสีนี้มีสมบัติเป็นอะไรครับ อ่ามีสมบัติเป็นบวกอ่ารังสี Canal Ray นะครับมีสมบัติเป็น บวก โอเคนะครับดังนั้นข้อที่สามเราจึงตอบได้ว่าอะไรครับ อ่า ให้รังสีเดินทางผ่านสนามไฟฟ้าเกิดผลก็คือ เบน เข้าหา ขั้วลบ อ่า มันเบนเข้าหาขั้วลบเราจึงสรุปว่ามันมีประจุทางไฟฟ้าเป็น เป็นบวกอ่า แสดงว่า มี ประจุไฟฟ้า เป็นบวก โอเคนะครับนี่คือสมบัติทางไฟฟ้าของรังสีบวกหรือ Canal Ray นะครับทีนี้เขาถามว่า ถ้าครูทำการเปลี่ยนการทดลองโดยครูเปลี่ยนชนิดของแก๊ส เปลี่ยนชนิดของแก๊สโดยใช้ชนิดของโลหะเหมือนเดิมมันจะได้ผลการทดลอง อ่าที่เปลี่ยนไปไหม อีกแบบหนึ่งคือคงชนิดของแก๊สไว้แต่เปลี่ยนชนิดของโลหะ นะครับ จะเกิดผลการทดลองเปลี่ยนไปไหม เขาบอกว่าเมื่อเปลี่ยนชนิดของแก๊ส เมื่อเปลี่ยนชนิดของแก๊สผลการทดลองเปลี่ยนไปเขาว่าเปลี่ยนไปคืออะไร การที่มันเบนอยู่ตำแหน่งตรงนี้ใช่ไหมมันอาจจะเบนน้อยกว่าเดิมหรือเบนมากกว่าเดิมก็ได้ เบนมากกว่าเดิม แสดงว่า ชนิดของแก๊สมีผลต่อ สมบัติของรังสีบวกหรือ Canal Ray นะครับทำให้เราหาค่าประจุต่อมวลของรังสีนี้ค่าของมันจึงไม่คงที่นะครับ โอเคดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนชนิดของแก๊สเกิดอะไรขึ้นครับ ผล การทดลองเปลี่ยน ก็คือรังสีเบน ต่างจากเดิม เพราะอะไรเพราะ มี ค่าประจุต่อมวล ไม่คงที่ โอเคนะครับแต่ถ้าครู ใช้ชนิดของแก๊สเหมือนเดิมแต่ครูเปลี่ยนชนิดของโลหะปรากฏว่าผลการทดลองเหมือนเดิมครับแสดงว่าอะไร อ่า ชนิดของโลหะไม่มีผลต่อการ ผลการทดลอง นั่นคือ อ่า ถ้าเราเปลี่ยนชนิดโลหะ นะครับ ค่า E ต่อ M ของมันเนี่ยคงที่ โอเคไหม เป็นการยืนยันว่าชนิดของโลหะไม่มีผลนะครับต่อการทดลองนี้ ดังนั้นจากการทดลองของโกลด์สไตน์นะครับครูจึงสรุปผลการทดลองได้ว่า หนึ่ง รังสีบวกหรือแคนนอนเรย์ของเรา พุ่งออกจากขั้วบวก หรือขั้วลบครับ แคนนอนเรย์อ่าพุ่งออกจากขั้วบวกไปยังขั้วลบถูกไหมขั้วบวกชื่อว่าอะไรครับขั้วแอโนดขั้วลบเรียกว่าขั้วแคโทดนะครับ ต่อไป รังสีบวกของเรามีประจุไฟฟ้าเป็นบวกนะครับ มีอัตราส่วนประจุต่อมวลเป็นไงครับ ไม่คงที่นะครับ ต่อมาเราจะเรียกรังสีนี้ว่ารังสีโพรตอนเรียกว่าอนุภาคโปรตอนนะครับ โอเค นี่คือผลการทดลองที่ได้นะครับ จากการทดลองของออยแกนโกลด์สไตน์นะครับ โอเคครับ